สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ นี่ก็นะครับ ผมสิพามาฮอนไส้ได้บัดนี้ฮอนไส้เออฮอนไส้ฉาบเด้อครับฉาบ คันเอาแบบจั่งซี้ไปฉาบเลยบ่ได้นะครับขี้หินหลาย อืมเดี๋ยว
ทีนี้มันหลายติ
แม่น หินก้อนน้อยๆมันหลายครับ คันฮอนเอามันสิฉาบมันสิเนียนไปเลยครับ อืม ต้องเอาผ้ายืดนะครับ มาฮอน ฮอนผู้เดียวก็ได้นะครับไส้นี่ ครับ
ซอยคนมันมี
มื้อนี้มาหน่อยก็เลยนี่ล่ะครับเฮ็ดไผเฮ็ดมันเลย
คนมันมีก็ได้แต่มัน ผู้เดียว
อืมครับ
จ้างได้สมปูนผู้เดียวนะครับ
สร้างว่าสร้างก็ได้ผสมปูนผู้เดียวเด้อครับพุ่น ผสมปูนก่ออิฐ
เออเฮ็ดเองไม่เองเลย
คันเราใส่หลายมันก็ฮ้อนยากเด้อครับเพราะว่าน้ำมันน้อย มันสิเต็มแล้วผมฮ้อนมาโดนแล้ว
ตักออกตัว
อืม นี่ก็บ้าแล้วครับ อืม คันฮ้อนแล้วฉาบเข้าไปมันก็สิเงียบก็สิบ่มีขี้หิน ขีดนำมัน รอยเราฉาบเด้อครับ เพราะว่าอยู่ไสเด้อครับต้องฮ้อนตลอดเด้อครับ
มันเป็นคนเอาพานะโอ้โหไปคุ้มงอนอยู่หน่อยนึงก็เลย
เออพอแล้ว ได้อีกจักหน่อยกัน นี่ครับ หน่อยๆก็ฮ้อนไว้เด้อครับ พอแล้ว นี่ครับเอา เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ ที่ได้ไปผสมปูนให้เพิ่นฉาบเด้อครับอันนี้ พอแล้วก็ เก็บ แบบ เก็บซุ่มเป็นปล่องนี่นะครับเอาปูนอัดหูซุ่มเป็นปล่อง ที่อยู่นี่ ในห้อง ก่อนที่ฉาบก็ต้องเก็บ ปล่องเก็บอิหยังก่อนนะครับให้เรียบร้อย นี่ช่างก็ได้ผสมปูนเอง
กรรมกรบ่มี
กรรมกรบ่มีว่าซั่น อืมแล้วผมก็มาผสมให้ครับผมหั่นใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ บรรยากาศอยู่นี่ร่มไม้ดีนะครับ แห่งพันในใหญ่ดอกต้นไม้ก็ได้ อืมฮ้อนไปแล้วมันสิเป็นจั่งซี้นะครับ มันสิบ่มีขี้หินขี้ดินขี้หินใหญ่บ่มีเลยครับ ฮ้อนออกแล้วเรียบร้อย แม่นห้องน้ำแล้วก็ มีอั่นโครงการต่ออีกเด้อครับ เพิ่นสิเฮ็ดอั่นหม้องอั่นเป็นสะพานย่างแบบ ผู้ใดอยากเซลฟีไหมครับถ่ายรูปบรรยากาศงาม นี่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ซื่อนี่นะครับรอๆเป็ดครับ นี่จักเป็นจั่งใดดอกบ่เคยเห็นคือกันนะครับ นี่ต้องถามพ่อเบิ่งนะครับอันนี้ เป็นบันไดขึ้นว่าซั่นครับไปถ่ายรูป อยากชมบรรยากาศ นี่ครับเอาคลิปนี้ผมก็ฝากเบิ่งคลิปฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ